สนับสนุนรายการโดย MW Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า 0.3 ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมเทวันนะครับจริงๆผมเป็นนักกฎหมายก็ค่อนข้างเป็นมานานนะปีนี้ก็น่าจะปีที่40นะครับที่ผม practice จากจบจากธรรมศาสตร์ในปี24นะครับก็ทุกครั้งเนี่ยนักกฎหมายเวลาเราดูเรื่องนโยบายสาธารณะเนี่ยเราก็จะมองเรื่องความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะครับว่าประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับถึงจะมาออกมาเป็นกฎหมาย ผมอยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่า เรื่องของกัญชาเนี่ย ทุกคนต้องยอมรับอย่างว่ามันเป็นนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองหนึ่งนะครับ ถ้าเราย้อนไปในเดือนมกราคม 2562 เราก็จะเห็นว่า มีพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยชูนโยบายเลยว่าถ้าเขาได้รับการเลือกตั้งเนี่ย เป็นรัฐบาลเนี่ยเขาจะทำนโยบายกัญชาเป็นเสรีนะครับ ท่านหัวหน้าพรรคท่านนั้นก็พูดกลางเวทีเลยว่าผีในบ้านก็ได้นะครับก็เห็นมีคลิปมีอะไรอยู่อันนั้นก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับ คือต่อมาเพื่อพรรคการเมืองนี้เนี่ยชนะการเลือกตั้งเข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้ผลักดันนโยบายนี้อย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเราดูจากปีพุทธศักราช 2562 จนถึงวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ซึ่งวันที่ก็จะเป็นวันปลดล็อกเนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวทางด้านกฎหมายก็ดีทางด้านนโยบายก็ดีหรือทางด้าน การเมืองก็ดีเนี่ยอย่างชัดเจนในเรื่องของกัญชานะครับคราวนี้ถ้าถามว่าถามนักกฎหมายอย่างผมว่าปัจจุบันเนี่ยมีกฎหมายควบคุมกัญชาหรือไม่นะครับยกเว้นที่ท่านอาจารย์ปานเทพพูดเรื่องอนุสัญญาเชิงเดี่ยวของต่างประเทศเนี่ยขณะนี้เนี่ยสื่อมวลชนก็ใช้คำว่าสูญญากาศนะครับก็หมายถึงว่าไม่มีกฎหมายควบคุม สิ่งที่ท่านอาจารย์ปานเทพพูดเรื่องกฎหมายก็หมายถึงร่างกฎหมายตอนนี้ผ่านแค่วาระแรกนะครับวาระ 2 3ผมก็ใจประชุมครั้งต่อไปเนี่ย14 กันยานะครับประชุมนี่ประชุมเหนื่อยกันมากนะครับมากรรมาธิการเนี่ยประชุมวันจันทร์วันศุกร์นะครับ ทุกอาทิตย์เลยเพื่ออะไรครับเพื่อว่าเขาเห็นแล้วว่าถ้ายังไม่รีบมีกฎหมายเข้ามาควบคุมเนี่ยบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรนะครับในฐานะที่พวกเราคณะพัฒนาสังคมเนี่ยอย่างหนึ่งที่เราอยากจะต้องเรียนรู้ก็คือว่าคนไทยเราเนี่ยข้อที่หนึ่งเลยนะครับทำอะไรตามๆกันนะครับตอนนี้ปลูกกันค่อนข้างเยอะ supply demand ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับราคาผมไปเช็คในราคาต้นกัญชาตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ย150นะครับตอนนี้30ก็ซื้อได้นะครับซื้อได้ตลอดเลยรถวิ่งตามถนนเห็นมาจอดเนี่ยตอนนี้มีการเขียนลดราคาเขียนอะไรกันด้วยนะฮะเพราะว่า supply demand คือคนปลูกกันเยอะ ล่าสุดคนจดแจ้งปลูกกัญชาท่านทราบไหมครับเท่าไหร่ครับ จดแจ้งตอนนี้ประมาณ1ล้านเศษแล้วนะครับก็หมายถึงคน1ล้านคนถ้าเอาตัวเลข15ต้นอย่างที่อาจารย์บันเทพพูดว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านเราก็จะมี ต้นกัญชาอย่างน้อยเนี่ย15ล้านต้นนะครับออกมาแล้วมันอาจจะกลายเป็น30ล้านต้น40ล้านต้นอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่สิ่งที่ผมกังวลนะครับในแง่กฎหมายก็คือว่า กฎหมายมีมันก็ดีแต่ถ้ากฎหมายออกมาแล้วเนี่ย แล้วมันต้องมีการแก้ไขหรือมันส่งผลกระทบให้กับประชาชนเนี่ยจะเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ถ้าเกิดมีคนสูบกัญชาข้างนอกแล้วมีกลิ่น ถามว่าใช้กฎหมายอะไรนะครับ เราก็ต้องไปร้องเรียนใครเรากลับไปดูผมกลับไปดูเราก็ต้องไปพรบสาธารณสุขปี35นะครับ ต้องไปแจ้งทางเขต เขตก็บอกว่าก็ให้ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็บอกให้กลับมาแจ้งเขตครับอาจารย์ก็ตอนนี้โยนกันเพราะมันมีกฎหมายกลางนะครับที่จะมาควบคุมได้นะครับ ประการที่2ก็คือกฎหมายที่ออกมาเมื่อวันที่9มิถุนายน2565เนี่ย เรียนทุกท่านว่าในชั้นลำดับของกฎหมายนะครับ ตั้งแต่รัฐธรรมนูญมาจนถึงระดับกฎกระทรวงเนี่ย ไอ้9มิถุนายน2565มันเป็นแค่ประกาศนะครับ เป็นแค่ประกาศว่าดึงกัญชาออกมาจากวัตถุยาเสพติดประเภทที่5ประกาศนี้ออกวันนี้พรุ่งนี้ก็ยกเลิกได้นะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงนะฮะแล้วผมก็กลับไปย้อนดูว่ากระทรวงสาธารณสุขมีการออกประกาศเรื่องกัญชาและยกเลิกกี่ฉบับเนี่ยเดี๋ยวอาจจะโชว์ในรอบที่2นะครับ ว่ามีทั้งหมดเนี่ยเกินกว่า10ฉบับนะครับอันนี้ พอดีน้องเอโชว์ให้ดูเห็นก็อาจจะไล่สไลด์ให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือที่ผมพูดถึงว่าเป็นนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วสองท่านเลยนะครับท่านนี้นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับ รัฐมนตรีช่วยเกษตรเหมือนกันนะครับ น้องเอช่วยสไลด์ถัดไปก็ได้ครับ อันนี้ผมขออนุญาตพูดทางในฐานะนักวิชาการนะครับไม่ได้ไปกล่าวถึงพาดพิงใครแต่ว่าเดี๋ยวจบจากสไลด์แล้วเนี่ยผมอาจจะกล่าวถึงว่า นโยบายสาธารณะเนี่ยพอต่อมามันผันออกมาเป็นนโยบายการเมืองแล้วมันจะเป็นเรื่องของกลุ่มทุนของกลุ่มประโยชน์มีจริงหรือไม่อาจจะฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับขออนุญาตต่อเลยครับ ครับผ่านเลยครับนะครับ หน่วยงานหลักนะครับต่อไปไม่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่กฎหมายกัญชาออกมาถามว่าหน่วยงานหลักมีอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ไล่มาอย่างน้อยเนี่ยนะครับก็มี 7-8 หน่วยงานสิ่งที่ผมกังวลที่สุดนะครับผมกังวลที่สุดแล้วก็หลายๆท่านกังวล คืออะไรครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ทำไมผมถึงต้องกังวลกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่ะครับ คอร์รัปชันฮะ ผมเชื่อว่านโยบายกัญชาต่อไปจะเป็นเรื่องที่เกิดคอร์รัปชันเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังกันเลยเพราะว่าเราจะรู้ได้ไงครับว่าสาร THC ต่ำกว่า 0.2% เนี่ยในขณะจับเนี่ยมันไม่เหมือนแอลกอฮอล์นะครับมันมีเครื่องเป่าฮะ แต่อาจจะแบบว่า 0.2% คือโดนจับก่อนแน่นอนฮะแล้วพอกาจับไปถึงโรงพักแล้วคุยอะไรครับ พี่ดาครับอันนี้คืออะไรครับ 5,000 ครับ ผมบอกพี่ดาอย่างนี้ครับ เหลือ 2,000 อันนี้นะครับ กระทรวงยุติธรรมก็อาจจะเข้ามานะครับเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ต่างๆกระทรวงการคลังมาเรื่องไหนก็ภาษี นะครับกระทรวงเกษตรก็เรื่องสมุนไพรเรื่องอะไรก็ว่ากันไปเห็นไหมครับว่าหน่วยงานเมืองไทยเนี่ยถามนิดเดียวว่าบูรณาการกันได้ไหมครับ ใช่ไหมครับ กฎหมายกัญชาออกมาเนี่ยออกมาควบคุมแค่ส่วนเดียวนะครับส่วนอะไรครับ ผมฟังอาจารย์ปานเทพเมื่อคืนท่านบรรยายเนี่ยส่วนดอกครับ ถ้าเป็นใบเป็นก้านเป็นอะไรก็ไปว่ากันตามนี้นะครับมันก็จะเกิดความโกลาหลเหมือนกันเพราะถึงแม้จะมีแม่งานแล้วเนี่ย แล้วอีกประการหนึ่งคือร่างพรบฉบับนี้นะครับ ให้อำนาจคณะกรรมการกัญชากัญชง กำหนดนโยบายเลยนะครับถามว่ามีใครเป็นประธานก็มีท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นนะครับมีปลัดกระทรวงมีผู้ใหญ่หลากหลายท่านมีผู้ทรงคุณวุฒิ7ท่าน คงจะมีนักกฎหมายด้วยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคณะกรรมการชุดนั้นเนี่ยจะมาก้าวล่วงของหน่วยงานราชการเหล่านี้ได้นะครับก็ อาจจะขออนุญาตเป็นรอบนี้น้องเอ๋ยังมีเวลาไหมครับ โอเคครับนั่นขออนุญาตผ่านอาจารย์ภูมิก่อนนะครับครับผมครับ
สำหรับผมเนี่ยผมก็ยัง ผมมองว่ามันอาจจะถึง ในเมื่อกฎหมายมันผ่านมาแล้วนะครับเราก็อยู่กันในช่วงสุญญากาศใช่ไหมครับผมคิดว่า ผมคงพูดถึงประเด็นหลักๆที่ ในต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะแคนาดาเนี่ยกำลังพยายามทำนะครับว่า มันสามารถคุมได้ยังไงบ้างนะครับคือผมเห็นด้วยนะครับว่า หน่วยงานราชการของไทยหลายๆหน่วยงานมีปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายหรือว่า เรื่องของการคอร์รัปชันนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเรา กังวลว่าหน่วยงานคอร์รัปชันเลยไม่ออกข้อกฎหมายอะไรบางอย่างมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะออกข้อกฎหมายมาบังคับใช้นะครับเพราะทุกวันนี้ เวลาออกข้อกฎหมายอะไรมาการบังคับใช้มันไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประสิทธิภาพของหน่วยงานภาครัฐเนี่ย ในการตัดสินใจว่าจะออกข้อกฎหมายหรือไม่ออกข้อกฎหมายเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันกับสิทธิที่พึงมีนะครับอันนี้คือความคิดผมก่อนนะครับผม ในส่วนของ เรื่องของ นโยบายที่เป็นไปได้นะครับ นโยบายที่เป็นไปได้นะครับเมื่อกี้อาจารย์ปานเทพก็พูดหลายตัวที่น่าสนใจนะครับ ที่มีอยู่แล้วในข้อกฎหมายฉบับปัจจุบันนะครับ เช่นป้องกันการผูกขาดหรืออะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนของในฐานะผู้เสพนะครับ หรือว่าในฐานะที่จะทำเพื่อการสันทนาการเนี่ยสิ่งแรกที่รัฐบาลหลาย ๆ ประเทศเขาทำว่าทำไมถึงต้อง legalize กัญชานะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเพื่อดึงออกมาจาก gray market นะครับเพื่อให้การกัญชาเนี่ยขึ้นมาบนดินนะครับนึกถึงหวยใต้ดินนะครับ ที่มีช่วงหนึ่งพยายามดึงขึ้นมาบนดินให้ได้นะครับเช่นเดียวกับกัญชานะครับ สิ่งที่รัฐบาลทุกประเทศเป็นห่วงเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดอยู่ใต้ดินต่อไปเนี่ย อย่างที่อาจารย์ปานเทพบอกคือเราไม่รู้เลยว่าค่าสารเท่าไหร่ปลอดภัยไหมหรือว่าใครบ้างที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาขึ้นมาอยู่บนดินเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือว่ามันจะสามารถควบคุมหรือว่า track ปริมาณได้นะครับ ถ้าเราไปดูข้อมูลเรื่องกัญชาของต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ระบุถึงเพียงแค่ว่าผลิตกี่ต้นกี่ต้นนะครับ แต่เขาพูดถึงมูลค่าในแต่ละปีอันนี้สำคัญอยู่แล้วนะครับ ลักษณะของที่ผลิตนะครับ รวมถึงตัวแสดงต่างๆ ว่าใครบ้างที่เข้ามาจอยใน กิจการกัญชานะครับ เช่นรายใหญ่กี่รายรายย่อยกี่รายนะครับ ส่วนของที่ไม่ใช่การแพทย์นะครับรายใหญ่กี่รายรายย่อยกี่รายนะครับ มูลค่าที่ชุมชนได้เท่ากี่บาท มูลค่าที่บริษัทขนาดใหญ่ได้เท่ากับกี่บาทนะครับ การบริโภคเนี่ย เกิดขึ้นในเมืองใหญ่หรือว่าพื้นที่ต่างๆมากกว่ากันนะครับคือผมจะบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถเอาขึ้นมาในข้างบนได้แล้วก็ track ได้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ ข้อมูลเรื่องกัญชาเนี่ยมันสามารถใช้ได้ในหลาย ๆ โอกาสนะครับ อันนี้เกิดเราพูดถึงว่ากฎหมายมันออกมานะ ส่วนเรื่องประสิทธิภาพหรือว่าความเป็นจริงจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องของวิธีการปฏิบัติ ซึ่งไม่ใช่เรื่องของ จะพูดว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องข้อกฎหมายเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ การกำหนดค่าเนี่ยแน่นอนผมคิดว่าการกำหนดค่าต่างๆเนี่ยสุดท้ายมันก็กำหนดได้ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นทางการนะครับ เป็นใช้เรียกไงว่าถูกต้องตามหลักมาตรฐานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น แค่มาจากครัวเรือนหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะกำหนดได้ยากนะครับ อันนี้ก็คิดว่าเป็นปัญหาที่หลาย ๆ คนเห็นร่วมกันนะครับ แต่นี่แหละในฐานะผู้บริโภคว่าที่ผู้บริโภคนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมเป็นผู้บริโภคเนี่ย โดยเฉพาะเป็นชนชั้นกลางในเมืองเนี่ยผมไม่ได้อยากได้กัญชาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมอยากได้กัญชาที่มาจากแพ็กเกจที่มีการระบุค่าต่างๆสายพันธุ์นะครับ มีการระบุค่านะครับ ไม่ว่าจะ THC หรือ CBD เนี่ยอย่างตรงตามมาตรฐานนะครับ มีแพ็กเกจมีคำเตือนต่างๆนะครับ เหมือนกับเวลาเรากินไวน์หรือว่าเรากินหรือว่าเราสูบบุหรี่นะครับที่เราคาดหวังรสชาติ คาดหวัง experience บางอย่างจากมันนะครับ อันนี้คือในฐานะผู้บริโภคนะผมก็รู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่สามารถทำได้นะครับ แล้วคืออาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องไร้สาระใครๆก็แค่อยากจะเสพนะครับ แต่ในจริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่กระทั่งกัญชาเองก็มีสายพันธุ์นะครับ นี่ผมไปสายนันทนาการเลยนะ มีสายพันธุ์นะครับแต่ละสายพันธุ์เนี่ยให้ผลที่ไม่เหมือนกันนะครับในต่างประเทศเนี่ยถ้าเกิดท่านไปเข้าร้านกัญชา blend เนี่ยนะครับ เขาจะมีการ blend ให้เหมือนกับ blend เหล้าเหมือนกับ blend เครื่องดื่มเลยนะครับแล้วถามด้วยว่าอยากได้ผลเป็นยังไงพรุ่งนี้เช้าอยากจะ stone ไหมอยากจะโง่ไหมหรือพรุ่งนี้เช้าไม่โง่นะครับอยากจะกินรสกินอาหารมีความรู้สึกไหมนะครับเขาจะสามารถ blend ออกมาเป็นสายพันธุ์ตามต้องการได้นะครับบางคนบอกเสพกัญชาแล้วคอแห้งนะครับแต่ถ้าท่านไปร้านที่เลือกได้เนี่ยว่าเฮ้ยไม่เอาแบบคอแห้งเขาจะสามารถมีวิธีการผสมจนไม่คอแห้งได้นะครับซึ่งนะครับมันสามารถยกระดับและกลายเป็นวัฒนธรรมได้นะครับบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะเป็นวัฒนธรรมการ เป็นวัฒนธรรมการอะไรเป็นวัฒนธรรมการเสพกัญชามันทำลายวัฒนธรรมอดีตของไทยนะครับก็ต้องย้อนกลับไปถามนะครับว่า วัฒนธรรมอดีตของไทยเมื่อก่อนอาจจะเป็นการเสพกัญชาก็ได้นะครับว่าเรากำลังพูดถึงวัฒนธรรมในยุคไหนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยท่านสามารถเห็นได้เลยว่า เหล้าเนี่ยที่มีการผูกขาดเกิดขึ้นปรากฏว่าเป็นการทำลายวัฒนธรรมการดื่มเหล้าที่ควรจะมีคุณลักษณะที่หลากหลายอยากจะกินข้าวพันเชิงดอยอยากจะกินเหล้าที่มาจากข้าวภาคใต้หายไปหมดนะครับหรือแค่ ขนาดจะตอนนี้จะกินเหล้าขาวต้องดูว่ามาจากโรงงานกลั่นที่ขอนแก่นหรือมาจากปทุมธานีนะครับแต่ละโรงรสชาติไม่เหมือนกันอีกต่างหากนะครับเหลือแค่นี้นะครับขณะที่หลายๆท่านไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นเลยว่าเหล้าของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับมันจะข้าวที่ปลูกเชิงภูเขามาจากข้าวพันธุ์นี้เป็นนู้นนะครับอันนี้คืออรรถรสหรือว่าวัฒนธรรมที่สามารถเกิดขึ้นได้แล้วมันสามารถขยายไปเศรษฐกิจชุมชนได้อย่างแน่นอนนะครับมันสามารถ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยชุมชนมันมีหลายอย่างมากมายทำไมต้องไป เอากับสิ่งมึนเมาด้วยนะชุมชนขายอาหารไม่ได้เหรอชุมชนขายกล้วยไม่ได้เหรอโอ้ยกล้วยเมืองฉันอร่อยที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับทุกวันนี้ชุมชนทำอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ทุกท่านก็เห็นครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมันทุกคือคนที่พูดอะนะครับคนที่พูดว่าเฮ้ยไม่ต้องกัญชาหรอกไม่ต้องเหล้าหรอกนะอะไรก็ได้นะ คนที่พูดไม่ใช่คนที่เป็นคนทำกัญชาเนี่ย ไม่ถูกกฎหมายเพราะว่ามันทำลายร่างกาย นะครับหรือว่ากัญชามันไม่ถูกกฎหมายเพราะว่ามันยังไม่มีการจัดการผลประโยชน์ที่ลงตัวในช่วงเวลาที่ผ่านมาอันนี้ผมคิดว่าหลายท่านคงอาจจะลองตั้งคำถามดูได้นะครับเครื่องมือที่ใช้ในการ ควบคุมกัญชามีหลายอย่างนอกจากข้อกฎหมายแล้วภาษีนะครับภาษีนะครับถ้าอยากจะส่งเสริมปุ๊บกัญชาจากต่างประเทศมีภาษีแพงกว่าในประเทศเป็นต้นนะครับส่งเสริมการส่งออกกัญชานะครับบางท่านกลัวนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีกัญชาเนี่ยนักท่องเที่ยวจะไม่มาประเทศไทยเพราะกลับประเทศเขาไม่ได้นะครับ มีหลาย ๆ ประเทศในโลกที่มีกัญชานะครับเห็นเขาเข้าออกกันเป็นปกตินะครับอย่าเอาข่าวเล็กๆน้อยๆในกรณีที่เป็นแบบเป็นกรณี ที่เห็นไม่ชัดเนี่ยเอามาเพื่อที่จะแบบพยายามเบรมประเด็นเล็ก ๆ นะครับสุราถ้าเกิดท่านเสพเยอะถ้าเกิดท่านบริโภคเยอะๆท่านก็ขึ้นเครื่องบินไม่ได้ท่านทราบไหมครับเหมือนกันนะครับเพื่อนผมเนี่ยอยู่แคนาดาเนี่ยเสพกัญชาก่อน2ชั่วโมงขึ้นเครื่องได้ไม่เป็นไรเพราะหายเมาแล้วนะครับขณะที่กินแอลกอฮอล์จนเมามากพนักงานไม่อนุญาตให้ขึ้นเครื่องบินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยาเสพติดทุกชนิดใช้คำนี้แล้วกันนะครับ มันเมื่อมีการข้ามประเทศเนี่ยมันมีการควบคุมอะไรบางอย่างที่ต่างไปอยู่แล้วนะครับผมว่าสิ่งสำคัญตอนนี้ที่นอกจากในเรื่องของการควบคุมการผลิต ซึ่งทุกท่านควรจะทำอยู่แล้วเนี่ยการออกแบบเรื่องของภาษีเรื่องของแบบอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบดูแลก็เป็นหน้าที่ที่สำคัญนะครับในกรณีของหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ให้อำนาจราชการอย่างเดียวในการขอโทษครับรัฐส่วนกลางหรือ federal government อย่างเดียวในการดูแลกัญชานะครับ มันจะมีอำนาจบางอย่างที่สามารถกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆได้ด้วยนะครับ เช่นอำนาจในการเก็บเงินจากการที่ปลูกเกิน หรือว่าเก็บภาษีกัญชา เก็บภาษีการแปรรูป การรวมกลุ่มต่างๆนะครับ รวมถึงการที่ท้องถิ่นสามารถลงไปตรวจสอบได้นะครับ ว่ากัญชาปลูกเกิน4ต้นหรือเปล่านะครับ ความสูงเกินเท่าไหร่หรือเปล่านะครับพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็จะเป็นการกระจายอำนาจอีกรูปแบบหนึ่งเนาะกัญชาเนี่ยเราอาจจะคิดถึงแต่เฉพาะรัฐบาลส่วนกลางนะครับ ว่าจะออกข้อกฎหมายอะไรลุ้นมากเลยนะครับ อย่าลืมว่าประเทศไทยยังมีส่วนท้องถิ่น ระดับจังหวัดระดับ เทศบาลอีกมากที่สามารถเข้ามามีการแชร์ริ่งใน คำว่ากัญชาธิปไตยตรงนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะลองมองประเด็นพวกนี้ควบคู่ไปด้วยกับในเรื่องของว่าจะแก้กฎหมายออกมายังไงครับผมประมาณนี้ครับ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส 24 ชั่วโมง